นิทานเรื่อง เจ้าแม่กำมะลอ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหญิงสาววัยกลางคนชื่อว่านางเพน ภายนอกของเธอเป็นคนที่พูดจาไพเราะ ดูน่าเชื่อถือ แต่งตัวดูภูมิฐาน แต่แท้จริงแล้ว เธอมีปัญหาด้านการเงินอย่างหนัก ชีวิตของนางเพนก่อนหน้านี้ มีความเป็นอยู่ที่ดีมาตลอด แต่ด้วยความรักสนุก และชอบแอบไปเล่นการพนันที่บ่อน เธอจึงกลายเป็นคนมีหนี้สินมากมาย แต่ก็ยังไม่มีใครรู้ถึงปัญหาการเงินของเธอ อยู่มาวันหนึ่ง นางเพนเดินทางไปทำธุระที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เธอเห็นชาวบ้านหลายคนมาสักการะขอพรเจ้าพ่อบรรลือ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านบางคนได้รับโชคลาภ บางคนสมหวังตามคำขอพร จึงพากันมารำแก้บน ถวายของกินของใช้ และบริจาคเงินทำบุญต่างๆ นางเพนเห็นแบบนั้น จึงมีความคิดที่อยากจะเปิดสำนักเจ้าแม่ เพื่อหากินกับความงมงายของชาวบ้าน และจะได้มีเงินไปใช้หนี้พนัน เธอจึงไปสอบถามชาวบ้านแถวนั้นเพื่อหาข้อมูลสำหรับการเปิดสำนัก และวางแผนตั้งตัวเป็นร่างทรงเจ้า เจ้าแม่กำมะลอนั่นเอง เดือนต่อมานางเพนได้สร้างข่าวลือเกี่ยวกับเจ้าแม่ท่านหนึ่ง นามว่าเจ้าแม่ช่อฟ้า เธอใช้ความน่าเชื่อถือและความสามารถในการพูดจาของเธอ เล่าเรื่องของเจ้าแม่และพูดโน้มน้าวจนทำให้ชาวบ้านหลงเชื่อ ข้ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง หลายคืนก่อนข้าฝันเห็นผู้หญิงรูปงาม ผมยาวสลวยใส่ชุดขาว มาบอกกับข้าว่าจะมาขออาศัยอยู่ด้วย เพราะท่านได้รับบุญที่ข้าอุทิศไปให้ ท่านบอกว่าชื่อเจ้าแม่ช่อฟ้า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลของข้าเอง นางเพนยังเล่าต่อว่า เธอไม่เชื่อว่าเจ้าแม่ช่อฟ้าจะมีอยู่จริง เลยบอกไปว่าถ้าท่านช่วยได้ ให้ขายที่ดินได้ภายใน7 วัน เธอถึงจะเชื่อและจะยอมเป็นร่างทรงให้ แล้วหลังจากนั้น3 วันเธอก็ขายที่ดินได้ จริงหรือแม่เพน เอ็งโชคดีเสียจริงนะ แล้วเอ็งได้ฝันถึงเจ้าแม่อีกไหม ฝันสิจ๊ะพี่ วันนั้น พอข้าขายที่ดินได้ ข้าก็จุดธูปบอกท่านให้มาเข้าฝัน แล้วคืนนั้นข้าก็ฝันเห็นท่าน ข้าไหว้ขอบคุณท่านด้วยละ ท่านบอกกับข้าว่าอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยาก และขอให้ข้าเป็นร่างทรงให้ ข้าเลยรับปากว่าจะเป็นร่างทรงให้ท่าน นางเพนสร้างเรื่องโกหกและพูดจาให้ชาวบ้านเชื่อได้สำเร็จ เธอรับปากกับทุกคนและจะเปิดสำนักร่างทรงที่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านที่มีความเชื่อและศรัทธา ได้มากราบไหว้ขอพร ให้สมหวัง ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่นางเพนวางเอาไว้ เธอจึงกลับไปเตรียมข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับเปิดสำนักเจ้าแม่ช่อฟ้า หลายวันต่อมา นางเพนได้เปิดสำนักร่างทรงเจ้าแม่ช่อฟ้าที่บ้านของเธอ เธอได้ไหว้วานให้ลูกหลานในหมู่บ้าน คอยช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในสำนัก เมื่อได้ฤกษ์ยามงามดี นางเพนจึงทำเป็นจุดธูปเทียนบูชาเจ้าแม่ช่อฟ้า แล้วสวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อให้เจ้าแม่เข้าทรง สักพักร่างของนางเพนก็เริ่มสั่น เธอค่อยๆลืมตา แล้วหันมามองชาวบ้านที่มานั่งรอเจ้าแม่กันเต็มสำนัก เธอเปลี่ยนน้ำเสียงให้ดูแปลกไปเล็กน้อย และทำท่าทางดูน่าเกรงขาม ว่ายังไงพวกเอง มากันเยอะแยะเสียจริง ข้ารู้มาจากนางเพนว่า พวกเองอยากให้ข้าช่วยเหลือ แต่วันนี้ข้าคงช่วยไม่ได้หมดทุกคนหรอกนะ ข้าขอเลือกช่วยแค่บางคนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวข้าจะเป็นคนเลือกเอง เจ้าแม่กำมะลอ ได้กวาดสายตามองดูชาวบ้านที่ยกมือไหว้ และต่างก็อยากเป็นคนที่ถูกเลือก เธอหันไปเรียกนางสี ซึ่งเป็นหญิงม่ายคนหนึ่ง ข้าเลือกเอง ก็แล้วกัน นางสี นางสีทั้งรู้สึกตกใจและดีใจ จึงรีบก้มกราบแล้วพูดคุยกับเจ้าแม่ทันที ขอบพระคุณเจ้าแม่เจ้าค่ะ ที่เลือกช่วยข้าในวันนี้ ข้ากำลังมีเรื่องเดือดร้อน อยากให้ท่านได้ช่วยเหลือเจ้าค่ะ เอ็งอยากได้เงินมาเลี้ยงลูกสินะ ผัวเอ็งก็เพิ่งตายไปเมื่อปีก่อน เอ็งกับลูกคงลำบากน่าดู ท่านรู้ด้วยหรือเจ้าคะ แม่เพนบอกท่านหรือเจ้าคะ มันไม่ต้องบอกข้าหรอก ข้ารู้เรื่องของพวกเองอยู่แล้วละ ข้ารู้มาว่าช่วงนี้เองขายของได้ไม่ดี พอไม่มีผัวเองคอยช่วยเหลือ เองก็ต้องทำคนเดียวทุกอย่าง ใช่เจ้าค่ะ ข้าอยากขายของได้เงินเยอะๆ จะได้มีเงินมาเลี้ยงลูก และใช้หนี้ด้วยเจ้าค่ะ ข้าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ในตลาดมา2 เดือนแล้ว เจ้าของที่จะไล่ให้ข้าไปขายที่อื่นแล้วเจ้าค่ะ เจ้าแม่ ช่วยด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ เจ้าแม่กำมะลอได้ยินดังนั้น เธอจึงแนะนำให้นางสีเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ให้ดูสวยงามมากขึ้น เพราะนางสีมีหน้าตารูปร่างที่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จะช่วยดึงดูดให้คนสนใจซื้อของ โดยเฉพาะลูกค้าผู้ชาย และบอกให้นางสีรู้จักพูดให้มากขึ้น ไม่นั่งเงียบเป็นเป่าสากเหมือนที่ผ่านมา เธอได้บอกให้นางสีเอาสีผึ้งของเธอไปทาปาก แล้วสวดมนต์ตามที่บอก พร้อมกับให้บริจาคเงินทำบุญค่าครูให้สำนักตามศรัทธา นางสีหลงเชื่อจึงยอมรับสีผึ้งและควักเงินทำบุญ แม้ตัวเองจะเหลือเงินติดตัวอยู่น้อยก็ตาม แท้จริงแล้วสีผึ้งนั้นเป็นเพียงสีผึ้งทาปากทั่วไป และนางเพนก็รู้จักอุปนิสัยใจคอของนางสีดีอยู่แล้ว และเธอก็ยังเคยเป็นแม่ค้ามาก่อนจึงรู้วิธีขายของและดึงดูดลูกค้าให้เป็นอย่างดี เจ้าแม่กำมะลอได้เรียกชาวบ้านคนถัดไปเป็นชายคนหนึ่งชื่อว่านายไม้ คนต่อไปคือเอง ไอ้ไม้ เองมีปัญหาเรื่องขาใช่หรือไม่ หลายวันมานี้ที่เองเดินกระเพกกระเพก ไม่ใช่เพราะลื่นล้มหลังบ้านอย่างที่เองบอกทุกคนหรอก แต่เองปีนต้นไม้ แอบไปดูสาวที่หมู่บ้านอื่นมา จนพลัดตกลงมาต่างหาก นายไม้ตกใจที่เจ้าแม่รู้ความจริง ทั้งที่เขาไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใคร ชาวบ้านหลายคนหัวเราะที่ได้รู้ความจริง ทำให้นายไม้รู้สึกอาย แต่ก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่เช่นกัน ใช่แล้วขอรับเจ้าแม่ ข้าแอบหลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไม่กล้าไปคุยด้วย เลยได้แต่แอบมองอยู่ห่างๆ ข้าไปตามสืบจนรู้ว่าเขาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ก็เลยแอบไปดู ปีนต้นไม้ฝั่งตรงข้ามบ้าน เพราะอยากเห็นหน้าเขาว่าเขาอยู่กับใครหรือเปล่า แต่ขาดันไปเหยียบกิ่งไม้พลาดก็เลยตกลงมาขอรับ ข้าไม่กล้าบอกใครเพราะอายชาวบ้าน เลยโกหกไปว่าลื่นล้ม เอ็งนี่มันโรคจิตเสียจริง ถึงขนาดแอบไปดูถึงที่ ก็สมควรแล้วที่เป็นแบบนี้ ข้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วขอรับ เจ้าแม่ช่วยให้ข้าสมหวังด้วยเถอะขอรับ ข้ายอมทุกอย่าง ข้ามีเงิน ข้าจะทำบุญให้เจ้าแม่เยอะๆเลยขอรับ นางเพนรู้ดีว่านายไม้มีเงินเก็บจำนวนมาก และเธอเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นตอนที่นายไม้พลัดตกลงมา เพราะเธอบังเอิญไปหาเพื่อนแถวนั้นพอดี เธอจึงใช้โอกาสนี้ในการหลอกเอาเงินของนายไม้ เธอหยิบขวดน้ำมา1 ขวด แล้วยื่นให้กับนายไม้ นี่เป็นน้ำเปล่า แต่ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะ ข้าได้ปลุกเสกด้วยคาถาชั้นสูง น้ำขวดนี้จะช่วยให้เองรู้สึกฮึกเหิม มีความกล้าหาญและมั่นใจในตัวเอง เองเอาไปดื่ม และไปสารภาพรักกับหญิงคนนั้นซะ แต่เองต้องแต่งตัวให้ดูดีภูมิฐานกว่านี้ จะได้ดูน่าเชื่อถือ เข้าใจไหม จริงหรือขอรับเจ้าแม่ ถ้าอย่างนั้น ข้าขอน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เพิ่มอีกสัก1 โหลได้ไหมขอรับ มันไม่ได้ปลุกเสกง่ายๆนะเว้ย มันต้องทำพิธีให้ถูกที่ถูกเวลา และใช้คาถาชั้นสูง ถ้าเองอยากได้ก็ต้องทำบุญเป็นค่าครูเยอะหน่อย เองจะไหวหรือไอ้ไม้ ไหวสิขอรับ ข้ามีเงินทองเก็บมากมาย เดี๋ยวข้าขนเงินมาทำบุญให้เยอะๆเลยขอรับ นายไม้ควักเงินออกมาจากกระเป๋าจำนวนหนึ่ง แล้วหยอดใส่ตู้ทำบุญที่ตั้งอยู่ พร้อมกับถอดแหวนทองในมือ ยื่นให้กับเจ้าแม่กำมะลอ โดยไม่รู้เลยว่า น้ำขวดนั้นเป็นเพียงน้ำเปล่าธรรมดา ไม่ได้มีอะไรผสมลงไป และไม่ผ่านการปลุกเสกใดๆเลย อย่างที่กล่าวอ้าง นางเพนแค่หลอกลวงเพื่อปลุกใจให้นายไม้เท่านั้น หลังจากนั้นนางเพนที่บ้านเจ้าแม่กำมะลอก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านอีก 3-4 คน หลอกเอาเงินค่าครูได้จำนวนมากมาย เพราะหลายคนหลงเชื่อยอมจ่ายค่าครู โดยเฉพาะนายไม้ที่ยอมกลับไปเอาเงินมาทำบุญเพิ่ม ทำให้นางเพนรู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่กี่วัน ชาวบ้านก็ทำตามคำแนะนำของนางเพนเจ้าแม่กำมะลอ พวกเขาพากันกราบไหว้ นำของมาถวายแก้บน นำเงินมาถวายเป็นค่าครูจำนวนมาก เพราะพวกเขาได้สมหวังตามคำขอ นางสีที่เป็นแม่ไม้ก็สามารถขายของได้และได้เงินมากขึ้น จนมีเงินจ่ายหนี้ที่ติดค้างไว้ ส่วนนายไม้ก็มีความมั่นใจในตัวเอง หลังจากดื่มน้ำขวดนั้น และกล้าไปสารภาพรักกับหญิงสาวอย่างเปิดเผยจนได้สมหวัง และชาวบ้านอีกหลายคนก็ได้สมหวังตามคำขอเช่นกัน นางเพนจึงกลายเป็นคนที่ชาวบ้านให้ความเคารพและชื่นชมโดยปริยาย เธอกลับมาร่ำรวยมั่งคั่งอีกครั้ง แต่แทนที่เธอจะหยุดเพราะได้เงินมากพอที่จะไปใช้หนี้แล้ว เธอกลับมองว่าการหาเงินกับความงมงายทำให้เธอรวยไม่มีที่สิ้นสุด และยังได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านไปตลอด เธอจึงเลือกที่จะเป็นร่างทรงเจ้าแม่ช่อฟ้าต่อไป นางเพนเริ่มเปิดสำนักร่างทรงเจ้าแม่ช่อฟ้าทุกวัน จากเดิมที่เปิดสำนักแค่สัปดาห์ละ3 วัน และเริ่มมีชาวบ้านต่างถิ่นเข้ามากราบไหว้ขอพรกันมากขึ้น ทำให้นางเพนได้รับเงินทำบุญค่าครูมากขึ้นไปอีก หลายคนได้สมหวังตามที่ขอ แต่ก็มีชาวบ้านบางคนที่ไม่สมหวัง เจ้าแม่ หลายวันก่อนข้ามาขอให้ท่านช่วย ขอให้ไก่ชนของข้าชนะ แต่สุดท้ายมันก็แพ้ราบคาบ บาดเจ็บอยู่หลายวัน ไหนท่านบอกว่าไก่ชนของข้าจะชนะ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะขอรับ นี่เองสงสัยในตัวข้าหรือ วันนั้นเองแค่มาขอให้ข้าสวดมนต์และพรมน้ำมนต์ให้แค่นั้น มันไม่พอหรอกไอ้จอย ถ้าเองอยากให้ไก่ของเองแข่งชนะ ก็เอาน้ำมนต์นี่ไปให้มันกินแทนน้ำ เอาไปผสมกับอาหารก็ได้ แต่เองก็ต้องทำบุญค่าครูเยอะหน่อย เพราะน้ำขวดนี้มันปลุกเสกยากกว่าน้ำของไอ้ไม้เสียอีก ข้ายอมจ่ายหมดตัวเลยขอรับ เพราะถ้าไก่ของข้าแข่งชนะครั้งนี้ ข้าจะได้เงินรางวัลสูงมาก มากเสียจนซื้อไก่เพิ่มได้อีกหลายสิบตัวเลยขอรับ เจ้าแม่ เจ้าแม่กำมะลอ หยิบน้ำมนต์ขวดใหญ่ให้กับนายจอย นายจอยหลงเชื่อจนยอมควักเงินทำบุญ จนแทบหมดตัวโดยที่ไม่รู้เลยว่า แท้จริงแล้วในน้ำขวดนั้นมียาชูกำลังผสมอยู่ ไม่ใช่น้ำมนต์ที่ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใด อยู่มาวันหนึ่ง มีครูหนุ่มคนหนึ่งชื่อสันติเพิ่งย้ายเข้ามาสอนที่โรงเรียนใกล้ๆได้1 เดือน เขาได้ยินชาวบ้านหลายคนพูดถึงสำนักเจ้าแม่ช่อฟ้า และบางวันลูกศิษย์ของเขาหลายคนก็ขาดเรียน เพราะพ่อแม่พาลูกไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ และให้เจ้าแม่ช่วยเป่าคาถาให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆ ครูสันติเป็นครูยุคใหม่ และมีการศึกษาสูง จึงไม่หลงเชื่อเรื่องเจ้าแม่ช่อฟ้า และเขาก็รู้สึกไม่สบายใจที่ชาวบ้านหลงงมงายและยอมเสียเงินทองมากมาย เพื่อบูชากราบไหว้เจ้าแม่ และยังพาลูกไปร่วมทำพิธีต่างๆ จนทำให้เด็กต้องขาดเรียน สันติจึงคิดหาวิธีทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเจ้าแม่ช่อฟ้า เพราะเขาไม่อยากให้ชาวบ้านถูกหลอก ไม่อยากให้ลูกศิษย์ของเขาต้องขาดเรียนและมีความเชื่อผิดๆเหมือนพ่อแม่ เช้าวันหยุด ครูสันติเดินทางไปที่สำนักเจ้าแม่ช่อฟ้าเพื่อไปสังเกตการณ์ เขาเห็นชาวบ้านและเด็กๆหลายคนอยู่ที่นี่จนล้นสำนัก ชาวบ้านบางคนอาสาเป็นคนช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในสำนักให้กับนางเพน โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยดูแลเองเลย คนเฒ่าคนแก่บางคนกราบไหว้และผูกผ้าสามสีที่รูปปั้นเจ้าแม่ บางคนนำหัวหมูและอาหารอีกมากมายมาแก้บน บางคนต่อแถวรอบูชาเครื่องรางของขลัง และมีชาวบ้านอีกหลายคนนั่งรอพบกับเจ้าแม่ช่อฟ้า ครูสันติตัดสินใจขึ้นไปดูบนสำนัก เพื่อให้เห็นกับตา ในตอนนั้นเจ้าแม่กำมะลอกำลังเข้าทรงและพูดคุยกับชาวบ้านอยู่พอดี เขารู้ได้ทันทีว่าชาวบ้านถูกหลอก เพราะสิ่งที่นางเพนแนะนำทำให้ชาวบ้านนั้นเป็นเรื่องที่ใครๆก็ต่างรู้ดี และนางเพนกลับใช้จิตวิทยาและทักษะในการเจรจา พูดให้ทุกคนหลงเชื่อและหลอกให้บูชาเครื่องรางของขลังมากมาย ครูสันติจึงทำทีเป็นร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่ เพื่อพิสูจน์ว่าเธอเป็นเจ้าแม่กำมะลอ เจ้าแม่ครับ ผมเป็นครูที่เพิ่งย้ายมาใหม่ไม่นาน อยากขอให้เจ้าแม่ช่วยผมหน่อยครับ ว่าอย่างไรล่ะเอ็ง เอ็งมีปัญหาอะไรหรือ ผมรู้มาว่าที่นี่มีนักต้มตุ๋นกำลังหลอกลวงชาวบ้านและลูกศิษย์ของผมเดือดร้อนกันไปทั่ว ผมอยากให้ทุกคนตาสว่าง เจ้าแม่ช่วยผมได้ไหมครับ นางเพนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกใจเต้นแรง เธอรู้แล้วว่าสันตินั้นจ้องจับผิดเธออยู่ และจะแฉว่าเธอเป็นเจ้าแม่กำมะลอ ชาวบ้านทุกคนหันหน้ามาคุยกันด้วยความสงสัย บางคนก็ถามครูสันติว่านักต้มตุ๋นคนนั้นคือใคร ครูสันติบอกไปว่าให้ถามเจ้าแม่ดู เพราะเจ้าแม่มีญาณทิพย์รู้ทุกอย่าง เธอเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี จึงแกล้งเป็นลมล้มไป ชาวบ้านจึงมาช่วยพยุงนางเพนขึ้น พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็ให้ชาวบ้านทุกคนกลับไปก่อน วันนี้เจ้าแม่ไม่สะดวกเข้าทรง เพราะเบื้องบนเรียกท่านไปหา ชาวบ้านพากันเสียดาย เพราะตั้งใจจะมาขอความช่วยเหลือ จึงพากันเดินคอตกกลับออกไป ครูสันตินั่งมองนางเพนไม่ยอมกลับออกไป เขาจึงเริ่มพูดคุยกับเธอ ผมรู้นะครับว่าคุณทำอะไรไว้ ถึงผมจะเพิ่งย้ายมาแค่เดือนเดียว แต่ผมก็หาข้อมูลเรื่องของคุณมาพอสมควร สิ่งที่คุณทำมันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะครับ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย เองก็เห็นไม่ใช่หรือว่าข้าเป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ที่ผมรู้มา คุณก็เรียนจบสูงนะครับ คุณมีความรู้ มีวิธีชักจูงคนให้คล้อยตาม แต่คุณกลับเอาความรู้ความสามารถของคุณเองมาหลอกเอาเงินจากชาวบ้านแบบนี้ มันไม่ถูกต้องนะครับ ทำไมคุณไม่ใช้ความสามารถ ที่มีไปทำอาชีพสุจริต ทำมาหากินในความงมงายแบบนี้ทำไมครับ จะให้ข้าเป็นครูแบบเองนั้นหรือ เงินเดือนก็น้อยนิด แถมยังทำงานหนัก ข้าจะไปทำให้เสียเวลาทำไม และอีกอย่าง สิ่งที่ข้าทำก็ช่วยชาวบ้านได้จริง พวกเขาตอบแทนข้า ด้วยข้าวของเงินทองมากมาย ข้าไม่โง่ทิ้งทุกอย่างไปแบบนี้หรอก คุณไม่กลัวว่าวันหนึ่งชาวบ้านจะรู้ความจริงหรอครับ ถ้าถึงวันนั้นคุณจะเดือดร้อน ถูกจับเข้าคุกตารางได้เลยนะ เอ็งบอกว่าข้ามีความรู้ความสามารถ เอ็งคิดว่าข้าจะยอมให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นงั้นหรือ ต่อให้เอ็งไปบอกชาวบ้าน ว่าข้าเป็นเจ้าแม่กำมะลอ ก็ไม่มีใครเชื่อเอ็งหรอก เชิญเอ็งกลับไปได้แล้ว นางเพนทำเป็นพูดเสียงแข็งแสดงท่าทีไม่เกรงกลัวใดๆ ทั้งที่ในใจก็แอบหวั่น ครูสันติเตือนเธออีกครั้งด้วยความหวังดีแล้วก็เดินกลับออกไป หลายวันต่อมา นางเพนเปิดสำนักช่อฟ้าตามปกติ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อนายไม้กับนายจอยบุกขึ้นมาหาเจ้าแม่ แล้วก็ตะโกนด่าทอ สร้างความตกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก เจ้าแม่ ไหนเองบอกว่าน้ำขวดนั้นที่ให้ข้า มันทำให้ข้ากล้าหาญและสมหวังกับหญิงที่ข้ารัก เองรู้ไหมว่าจริงๆแล้ว ที่ผู้หญิงคนนั้นยอมคบหากับข้า ก็เพราะรู้ว่าข้ามีเงินต่างหาก มันหลอกให้ข้ารัก หลอกเอาเงินไป แล้วไปอยู่กินกับผัวของมัน และมันยังด่าข้าโง่อีก ว่าเชื่อน้ำนั่น ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่วนข้าก็หมดเนื้อหมดตัว เพราะเชื่อเอง ไก่ชนของข้าแพ้ราบคาบ แล้วมันก็ตายในสนามแข่ง เพราะมันกินน้ำของเองนั่นแหละอีนางเจ้าแม่ วันนั้น เพื่อนเจ้าของบอลที่เป็นหมอยามันก็อยู่ด้วย ก็เลยเอาน้ำนั่นไปตรวจดู จนเจอยาชูกำลังผสมอยู่ เองต้องรับผิดชอบนะ พวกเองกล้าลบหลู่ถึงขนาดนี้เชียวหรือ มันเป็นเวรกรรมของพวกเองต่างหาก ที่เจอเรื่องแบบนี้ไม่เกี่ยวกับข้าสักหน่อย เอ็งพูดแบบนี้ได้ยังไง ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งเป็นเจ้าแม่ช่อฟ้ารู้ทุกอย่างช่วยทุกคนได้ แล้วนี่ข้าถูกผู้หญิงหลอกจนแทบหมดตัว ไอ้จอยก็แพ้พนันราบคาบ ไก่ชนมันก็ตาย ของที่เอ็งให้มา มันไม่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่อ้างเลย พวกข้าก็มีสิทธิ์จะเรียกร้องเอาเงินคืนนะ ขอเงินคืนข้าเถอะ ข้าไม่เหลืออะไรแล้ว ไก่ตัวอื่นๆของข้าก็ตายหมดแล้ว เพราะกินน้ำของเอ็ง เอ็งเป็นเจ้าแม่ก็ต้องมีเมตตากับคนตกทุกข์ได้ยาก ต้องช่วยเหลือพวกข้าสิ ข้าไม่ช่วยเอ็งสองคนหรอก พวกเอ็งมันโลภ ทำตัวเองทั้งนั้น ออกไปได้แล้ว ชาวบ้านคนอื่นยังรอข้าอยู่ อย่ามาเกะกะ นายไม้กับนายจ่อยโมโห ทั้งสองคนจึงทำลายข้าวของบนสำนักกระจัดกระจาย ชาวบ้านมาช่วยกันห้ามแต่ไม่เป็นผล นายจ่อยชักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้า แล้วชี้ไปที่นางเพน ชาวบ้านตกใจ ส่งเสียงร้องระงม นางเพนตกใจจนสติแตก พนมมือขอร้อง ร้องขอชีวิต ครูสันติกับเพื่อนอีก3คนและผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านมาแถวนั้น ได้ยินเสียงพอดีก็วิ่งเข้าไปดู พร้อมกับบอกให้นายจ่อยตั้งสติแล้วทิ้งปืนลง นายจ่อยโวยวาย บอกจะยิงเจ้าแม่และนางเพนให้ตาย ถ้าเจ้าแม่ไม่ช่วย นางเพนกลัวตายจนยอมสารภาพว่า เจ้าแม่ช่วยไม่ได้ เพราะเจ้าแม่ไม่มีอยู่จริง พร้อมกับขอโทษและขอร้องให้ไว้ชีวิต ชาวบ้านทุกคนตกใจ รู้สึกโกรธอย่างมากที่รู้ว่าถูกหลอกมาโดยตลอด จึงลุกขึ้นโวยวาย นายจ่อยโมโหสุดขีดจึงเหนี่ยวไกปืนใส่นางเพน แต่ดันพลาดนิดเดียว ทุกคนตกใจเสียงปืนจึงพากันวิ่งหนีกันจ้าละวัน ครูสันติและผู้ใหญ่บ้านจึงช่วยกันจับตัวนายจ่อยไว้ และแย่งปืนได้สำเร็จ นายจ่อยถูกนำตัวส่งตำรวจ ส่วนนางเพนก็เสียสติจนต้องพาส่งโรงพยาบาล และถูกจับกุมในเวลาต่อมา หลังจากเหตุการณ์วันนั้นชาวบ้านก็รู้สึกเข็ดขยาดกับเรื่องนี้อยู่พักใหญ่ หลายคนถูกหลอกให้ทำบุญจำนวนมาก หลายคนเสียความรู้สึกจนต้องหันไปพึ่งทางธรรม เข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่พักใหญ่ ส่วนครูสันติก็ยังคงสอนอยู่ที่เดิม เขาได้ให้ความรู้กับนักเรียนและชาวบ้านหลายคน ไม่ให้หลงงมงายกับเรื่องแบบนี้จนเสียเงินเสียทอง พระอาจารย์ที่วัดก็อาสามาสอนธรรมะให้นักเรียนและชาวบ้านด้วยเช่นกัน ทุกคนเริ่มกลับมามีชีวิตและสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น และเหตุการณ์ในหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง จบบริบูรณ์